สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เข้าครัวกันค่ะ วันนี้จะทำเมนูไก่ผัดใบโหระพาค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมเนื้อไก่นะคะ หั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆตามต้องการนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาตำกระเทียมนะคะ กระเทียมก็จะใช้ประมาณ ห้าหก กลีบเนาะ แล้วก็ตำรวมกับพริกแดงจินดานะคะ ก็ใช้ประมาณ ห้าหก เม็ดเนาะ จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามปริมาณเลยค่ะ ตำแบบพอหยาบๆเนาะ ไม่ละเอียดมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะใส่เป็นถั่วฝักยาวลงไปด้วยเนาะ ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เราจะเริ่มผัดกันแล้วค่ะ ผัดกระเทียมกับพริกนะคะ ที่ตำรวมกันเมื่อกี้ก็คือผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดพอสุกประมาณนึงนะคะ เราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสนะคะ ใช้น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว น้ำปลา แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ รสชาติที่ได้ก็จะเป็นรสชาติแบบหวานนำนะคะ คือกลิ่นหอมมาก พอใกล้สุกนะคะ ใกล้ที่จะปิดไฟเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเนาะ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะมีความใกล้เคียงกับผัดใบกระเพรานะคะ แต่เราก็คือประยุกต์นะคะ ไม่ชอบกลิ่นของใบกระเพรานะคะ ชอบแบบว่ากลิ่นของใบโหระพา เราก็เลยประยุกต์เป็นทำเป็นผัดใบโหระพานะคะ ก็เหมือนกันหาทอดกินกับไข่ดาว แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆ คือแบบสองจานไม่พอค่ะ ยังไงแล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ